สวัสดีครับมาดู ปฏิทินคำชะโนดนะครับอันนี้ของงวดที่แล้วนะครับทุกคนนะ งวดที่แล้วนะ นี่เดือนแปด งวดที่แล้วเข้าตรงนี้นะครับทุกคนนะ นี่นะ งวดที่แล้วเข้าตรงนี้ สองตัวไม่เข้านะครับทุกคนนะ แล้วก็ ตรงนี้ก็ไม่เข้านะครับทุกคนนะ แปด หกห้านะ หกสาม ตรงนี้ไม่เข้านะครับงวดที่แล้วนะ ตรงนี้ ไม่มีใครเข้านะครับทุกคน เข้าตรงนี้ สามตัวไม่เข้านะครับสองงวด นะ เดี๋ยว มาดูของงวดใหม่กันเลยนะครับทุกคนนะ ของเดือนเก้านะเดือนเก้า นี่ของเดือนเก้านะครับนี่ ใครที่รอนะแคปหน้าจอไปนะครับผม ของเดือนกันยานะครับผม ในวันที่หนึ่ง กันยาเนาะ แล้วก็ข้างล่าง ข้างล่างมันจะมีประมาณนี้นะครับทุกคนนะ อันนี้ใช้ได้สองงวดนะครับทุกคนนะ ใช้ได้สองงวด อันนี้เราจะคิดว่า แปดศูนย์หนึ่งหกก็ได้นะ วันนี้ หก ศูนย์ หกก็ได้ หกศูนย์หนึ่งศูนย์เนาะ ก็ได้นะ ก็แต่จินตนาการเอานะ เดี๋ยวเอฟมีอันนี้ให้ด้วยนะ นี่สิบหก นี่งวดหน้าเนาะสิบหกกันยานะครับ นี่หนึ่งกันยา มาดูนี่ นี่นะ อันนี้สำหรับงวดหน้านะครับผมเด่นสี่เก้านะครับ สี่เก้า ตรงนี้ เพชรทันใจ ปกติเอสติดตามนะถ้ามันไม่ติดลิขสิทธิ์นะ ทีนี้มันบอกว่าติดลิขสิทธิ์ เอสก็เลยไม่ได้เอามาลง นะครับ ข้างหลัง นะครับ ใครที่เคยติดตามนะครับ มา แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ หาคู่ ยามเช้า เต็งหนึ่ง หกค่ำ แล้วก็ตรงนี้ เอสลงคัมภีร์ไปด้วยเลยนะคลิปนี้นะ ลงไปเลย สามอันไปเลย คัมภีร์งวดที่แล้วเข้าหน่วยห้านะครับ คัมภีร์เลขมันก็ไม่เยอะ งวดที่แล้วเข้าตรงนี้นะ เข้าห้า งวดนี้มีสามสี่หกแปดนะครับทุกคน เจ๊แต๋วเจ๊แต๋ว มาแต๋วจ๋า แต๋วจ๋างวดที่แล้ว เข้าห้าหกนะครับทุกคน อันนี้สิบหกนะครับ อันนี้หนึ่งกันยานะหนึ่งกันยานะครับหนึ่งกันยา อันนี้ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วตรงนี้เข้านะครับเข้าห้าหกนะครับให้เด่นห้ามานะ นี่ งวดที่แล้ว นี่งวดนี้นะครับ ตรงนี้เข้าสามหกนะ โชคเงินโชคทอง ส่วนฤาษีให้ลาภก็เลขเด่นแปดนะครับงวดที่แล้ว ครูหวยสองร้อยปีงวดที่แล้วไม่เข้าออก งวดที่แล้วเข้าหนึ่ง สามหกนะครับทุกคน มหาโชคเมืองมหาชัยไม่เข้านะงวดที่แล้วนะ หลวงปู่หลวงปู่ หลวงปู่งวดที่แล้วได้เหรียญเข้าหกนะ เนี่ย ดูวันที่มันด้วยนะครับทุกคนนี่สิบหกนะครับอันนี้หนึ่งกันยานะครับ ดูตรงนี้นะ เก็บให้ชัดเลย อันนี้กันยาอันนี้สิงหา อันนี้งวดนี้นะครับ แนวทางงวดนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ งวดที่แล้วหลุดนะครับ ออกแปด หกห้า ต่อหกสามนะครับตรงนี้เข้าแปดนะครับ เป็นห้าดาว นะครับ แล้วก็ ตรงนี้งวดที่แล้วนะ เรียกร้องนะครับ นี่สิงหาคมนะครับอันนี้กยนะ ดูตรงนี้เด้อ แนวทางแนวทาง วัดหน้านะนี่นะ จะได้ไม่ต้องงง โอเคนะครับ เนี่ย แล้วสำหรับคลิปนี้แอดขอจบเพียงแค่นี้นะครับทุกคนนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปเด้อสวัสดีครับ